นี่น้ำมันน้ำมันของอะไรครับเนี่ย
ทอทอ
ปตท
ครับผม
ที่ไหนไทยแลนด์
ที่นู่นลูกพี่ไปเอาอยู่
น้ำมันน้ำมันซื้อมาจากฝั่งนู้นเหรอ
ครับผม
ประเทศไทยเหรอ
ประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อนี่เหรอสีนี่เหรอ
ครับผมสีนี่แหละ
อ๋อขายลิตรเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบเอ็ดบาท
ยี่สิบเอ็ด
อ่ายี่สิบเอ็ดโอเคสุดยอดเลยนะครับ
ครับผม
รถน้ำมัน ประเทศ พม่าครับซื้อน้ำมันคนไทยเรา ขายให้ประเทศไทยเรา ผมมาเติมฝั่งนี้ลิตรลิตรลิตรละยี่สิบเอ็ดบาท นี่ครับ เขาบอกว่าเป็นน้ำมันของปตทไทย จำจากไอ้ฟังจากปากของชาวเมียนมาเลย นี่ครับอันนี้ผมเติมอยู่เนี่ยลามสายเติมรถมาสองคันครับ เนี่ยก็ ด้านหลังเติมประมาณร้อยเจ็ดสิบเลยครับ ดีเซลครับ